Morning ค่ะชีวิตดีดีที่ UK วันนี้ดาจะแนะนำเพื่อนๆดาเป็นคนความดันต่ำนะคะเพื่อนๆความดันต่ำดาแนะนำนะคะว่าให้ดื่มน้ำแครอท juice ค่ะเนี่ยดาเดี๋ยวดาจะล้างเนี่ยแล้วก็มี celery ก็ใส่ไปค่ะขิงก็ใส่ไปค่ะเพื่อนๆมันได้รสชาติแล้วก็มีแอปเปิลอะไรเหลือที่แบบที่มันจะทิ้งอะค่ะแล้วก็มีเครื่องคือวันนี้ที่อังกฤษดูแดดแบบว่าแรงมากมาดาล้างของดาเรียบร้อยนะคะ celery ก็ใส่ลงไปอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆแครอทก็ใส่ไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็น้ำมันก็จะออกมาอย่างนี้นะก็ได้อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะโอ้ยแสงแดด เนี่ยค่ะเพื่อนๆเนี่ยได้เหยือกอย่างนี้เลยค่ะ กากมันนี่ก็อย่างกูดคอมพอร์ตมาแล้วเราก็มาดื่มกันค่ะง่ายๆค่ะเพื่อนๆดูแลตัวเองง่ายๆนะคะแต่ว่าลงทุนสักนิดนึงลงทุนกับสุขภาพลงทุนนะคะลงทุนก็แค่อะไรนะไอ้เครื่องแยกกากแยกน้ำอะค่ะไปเลือกหาเอาแล้วก็แครอทนี่ก็ไม่แพงแอปเปิลก็ไม่แพง celery ก็ไม่แพงขิงก็ไม่แพงค่ะเพื่อนๆแล้วเนี่ยคุณจะได้แบบว่านะ แล้วโดยเฉพาะคนที่เป็นความดันต่ำนะคะดาแนะนำเลยว่าดาหายจากความดันต่ำเพราะอันนี้จริงๆ เพราะว่ามันเป็นน้ำตาลบริสุทธิ์จากแครอท แต่ก็คืออย่างที่ดาบอกว่าถ้าใครเป็นเนี่ยก็คือดื่มสัก2วันละแก้วก่อนตอนแรกแล้วตอนหลังต้องลดลงนะคะเพราะน้ำตาลมันเยอะเหมือนกันแม้น้ำตาลจากธรรมชาติเหมือนกันนะคะเนี่ยเช้ามาเนี่ยตอนนี้ดาก็คือแบบหายเป็นนานเลยตอนนี้เริ่มกลับมาเพราะว่ารู้สึกว่าอยากบำรุงสายตาด้วยเพราะแครอทเนี่ยเขามีวิตามิน A ซึ่งบำรุงสายตาด้วยดาก็เลยกลับมาดื่มต่อแต่ความดันดานะหายไปเลยนะคะความดันต่ำนะ ความดันต่ำนี่ไม่ใช่ อะไรคือเราขาดสารอาหารบางตัวที่หมอก็จะให้แนะนำตับพวกใบผักสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือปั่นกินอะไรกันเนาะนะมาเชียดตอนเช้าดื่มเลยค่ะ แล้วมันอะไรรู้ไหม มันดื่มง่ายมันอร่อยมันหวานแล้ววันนี้ดาใส่ขิงเข้าไปมันก็จะออกเผ็ดๆหน่อยๆค่ะเลือดลมดีเลยแหละทั้งวันแล้ววันนี้ตดค่ะ